คืออะไรอ่ะ
เอาดำตับเป็ดไปปล้นบ้าน
โอ้โห รวยไปไหน
ช่างมันเถอะมา ไปที่แอร์กัน
เอาแล้วไม่อุ้มฉันไปเรา
ก็มาสิมันเฉยว้าย
โอ้ย เอา โถเอ้ย อุ้มหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะเอารถมาขับ
เรา
มารถแอร์โฮสเตสของพวกเราส
ได้เวลาทำงานแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทำงานเราทำงานที่สนามบิน
ลู เงินเดือนเราวันละล้าน
กระเป๋าก็ต้องหลุยส์วิกตัง
ใช่เงินเดือนเราวันละล้านกว่าเดือนอะ
ล้านกว่าเดือน <laughs> มาถึงล้านกว่าเดือนได้ทีหนึ่งเหรอ <laughs> เงินเดือนเราล้านกว่าเดือนคืออะไร
ไม่ใช่ ได้ ล้านเอ่อได้ เดือนละล้าน
นิวนิวขับดีๆนิวมันจะไม่ถึงสนามบินถึงแล้วเหรอ
เดือนละล้าน อืม หลังเป็นของพวกเรา
อะไร ยึกยักยึกยักถึงซะละ ได้เวลาเข้างานแล้วทุกคน
ก็เขียนป้ายให้ทุกคนรู้กด ตรงนี้นะ
อู้บันไดเลื่อน ไปเลยจ้า เดี๋ยวเราไปรอ ตอนนี้เที่ยวบินนี้เราจะพาผู้โดยสารไปเที่ยวที่อินเดีย
ว้าว
โอ้ที่นี่คือห้อง วี ไอ พี นะ
ไม่ มันมีแค่
มีห้องเดียว อ๋อ อันนี้คือบนเครื่องเหรอ
อันนี้ตรง
นี่บนเครื่องบินส่วนตัวหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ V อันนี้ วี ไอ พี อันนี้เอ่อ อันนี้ธรรมดา
อันนี้เป็นเที่ยวสนามบินเปิดใหม่นะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะ
แอร์กี่แอร์ไลน์นะคะ
เธอแต่มันไม่มีใครขับอ่ะ พวกเราต้องขับกันเองก่อนอ่ะ
เธอเป็นอ๋อโอเค อยู่กันสองคนระวังขับดีๆนะ ขับดีๆนะกัปตัน
รู้แล้ว ฉันไม่ใช่กัปตัน
manual คืออะไร manual อะไร
ฉันก็กดแล้วนะไม่เห็นมีอะไร
เอ้ย เกิดเหตุฉุกเฉิน อ๋อ ฉันไปโดนปุ่ม เฮ้ยเกิดเหตุฉุกเฉิน
ว้าย
เธอทำไงเร็วๆรีบแก้ปัญหา เห็นไหมมันเตือนแล้วล่ะ เฮ้ย เกิดเหตุฉุกเฉินไม่มีผู้โดยสารแต่เรานี่สิจะอันตราย
เนี่ยเราต้อง
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นไปดูซิ
ไม่เราต้องซ่อมอยู่ตรงนี
ตรงไหน้ที่เสียหาย ดูดิเครื่องสั่นเลยอะ
สั่นตรงไหน <laughs>
เธอต้องไปกดปิดปุ่ม ปิดปุ่ม
เออหายแล้วหายแล้วหายแล้วโอเค
โอเคโอเค โอ้ย
เธออย่าไปโดนอีกนะวันหลังอ่ะ
ไม่ชั่วหน่อย โอ้ย
วันหลังอย่าไปโดนอีกนะ
ตกใจหมดเลย นึกว่าเครื่องมีปัญหา
นักบินที่แต่งตัว แต่ง
ตอนนี้ไม่เห็นมีผู้โดยสารเลย อ่ะขับต่อขับต่อกัปตัน
เออสัน
โอ้ สั่นเหรอ สั่นเฮ้ยสั่นเฮ้ยเฮ้ยขับดีๆขับดี
ขับดีแล้วเธอก็ช่วยขับหน่อยสิ
ๆ นี่ไงช่วยอยู่
อ่ะ คือสั่นจริงนะ
เฮ้ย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 ของแท้ของแท้เอ้ย
อันนี้มันสั่นจริงแล้ว
อ๋อหายแล้วก็ยังเชื่อหน่อย
ของแท้
ระวังตกหลุมอากาศ
เราอุตส่าห์เล่นเมื่อกี้แล้วมันเป็นจริงเลย
อืม ของแท้เลย
แต่ฉัน
ไม่เห็นมีผู้โดยสารเลยเราจะไปรับที่ไหนเที่ยวบินนี้ไม่ได้ค่าตั๋วเลยไม่คุ้มค่า
ตาฉันแบบดูตาฉันตาฉันเหมือนจะง่วงอ่ะ
โอ้โหง่วงตรงไหนก่อนตาเธอยังกระไข่ห่าม นั่นตาหรืออะไรอ่ะหรือแมงกุจิ
ตาเธอก็เหมือนไข่ห่าน
เฮ้ยฉันแต่งตัวสวยนะหน้าฉันฉ่ำมากนะว้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยอีกแล้วค่ะดีๆ
ปากเธอเซ็กซี่มากโอ้ ยฉันตลอดเลย โอ้ยเธอก็ไม่ได้เรื่อง
เฮ้ย
พวกเราสองคนไม่ได้เรื่องอย่าหาผิด ตัวเออผิดให้
เธอขับไปก่อนนะเดี๋ยวฉันไปหาอะไรกินก่อนไม่มีผู้โดยสารเลยอาหารที่เตรียมมาวันนี้ก็เป็น
โอเคโอเค
เรานี่แหละกินเอง
ว้า ว้า ว้า
ขับดีๆดีๆสิ
ว้า ว้า ใจเย็นนะ มันไม่มีคนช่วยบังคับอ่ะมันขับหนักมัน
เอา เดี๋ยวฉันเธอหิวยัง
โอ้ย ไปยากมาก
เธอหิวยังเธอหิวยัง
หิวแล้วเอาไอติมมาให้ฉันด้วยนะ โอ้ย
โอ้โอ้โอ้ ใจเย็นๆโอ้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  โอ้โอ้เดินก็ไม่ตรง
นั้นเดี๋ยวฉันหยุดเครื่องก่อนดีกว่า
อ่ะเธอมากินก่อนนี่มาให้ถึงที่เลยไม่มีผู้โดยสารกินได้
อ่ะฉันหยุดเครื่องก่อนดีกว่าฉันพกไว้เดี๋ยวฉันกินก่อนนะเธอไม่ต้องเอามา
อ้าว อ้าวก็นึกว่าจะกิน
ฉันพกไว้อยู่
อ้าว งั้นก็เอาไปเก็บเดี๋ยวฉันขับรอเธอกินเลย
อื
มันต้องมีคนขับนะ
มอร่อยเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยอืม เฮ้ยแต่มัน มันมีแค่อันเดียวผมเสียดายอ่ะมันไม่มีสองชิ้นแถมตอนนั้นมีสองชิ้นแถมแต่ตอนนี้ไม่มีสองชิ้นแถมก็คิดว่าจะแถมให้อีก
เธอเอามาจากไหนอ่ะ
เซ็งเลย ฉันซื้อมา ที่ตลาดเดิน
ตอนนี้เป็นกัปตันใส่เครื่องหมายกัปตันก่อน
ไปพวกนั้นเดี๋ยวฉันขับเอง เธอกินตรงนี้ฉันอุตส่าห์แบ่งให้เธอ
อ่ะ
ว้าย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะเธอ เฮ้ยรู้สึกว่ามันจะสั่นแรงกว่าทุกทีเรารีบไปกันเถอะเร็ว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 เดี๋ยวเราตกนะเดี๋ยวเครื่องบินตก เธออยู่ไหนอ่ะ
มัวแต่นั่งอยู่ได้
เอาก็นั่งอยู่เหมือนกันเธออยู่ไหนอ่ะเราต้องออกทางฉุกเฉินเร็ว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 
ตรง ตรงนี้
ไหนไหนไหนเราต้องออกทางไหน นี่เหรอ เฮ้ย อ้าว
เอา
อ้าว
เอาไปเอาไปเอาไป
เอา เอา
เอาไปเอา
เอาไป ออกยังไม่ใช่ออกอย่างนี้จะโดดร่มนี่ไงร่มมาร่ม
กดตรงนี้
กด
อ้า
อ้า อ้า เธอเธออยู่ไหน
หิมะตกด้วย
หิมะตกด้วยช่วยด้วยเธออยู่ไหน ตอนนี้เธอถึงไหนแล้ว เดี๋ยว โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยดีนะที่เราแบบเอาเอาร่มทันอะ
อ้า โอ๊ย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 
เพื่อนไปไหนเนี่ย <laughs> ไปตกอยู่ตรงไหนอะ
โอ๊ยปิว ปิว
หิมะตกด้วยอะแย่แล้ว
มีหนาวด้วยอ่ะ
แย่แล้ว
อุตส่าห์ใส่ของที่มันหนามอ่ะ
เธออยู่ตรงไหน
เดี๋ยวฉันไปหา
ฉันอยู่ที่นี่อ่ะกลางน้ำพุอ่ะอ๋อเธอปลอดภัยไหมเธอโอเคไหม
เจ็บมากอ่ะ
เออฉันรู้สึกเจ็บเหมือนกันอ่ะลงแรงไปหน่อยดีที่เรากางร่มทันนะไม่งั้นแย่เลย
โอ้ยเจ็บมาก พวกเราแต่เมื่อกี้ฉันเกือบเสียชีวิตเลยเพราะว่ามัน ฉันแบบเผลอแบบล่มมันปลิวอ่ะ
ร่มปลิว
ใช่แล้วฉันก็ตกมาแล้วกระเด็นเลย
เดี๋ยวเรารีบเข้าไปในร่มกันไปร้านแฮมเบอร์เกอร์ตรงนั้นเลย เร็ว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  เฮ้ย
อุ้ยทำไมปิดอ่ะ
เอา เอา
เอ้าปิดฉุกเฉินเหรอ
เฮ้ยสงสัยวันนี้หิมะเขามันตกแรงอ่ะทุกที่ก็เลยปิดให้บริการเราไปที่อื่นกัน ฉันหนาวมากเลยอ่ะฉัน
ตรงตรงตรงไหนตรงตรงนี้ก็แล้วกัน
ไหนอ่ะเธออยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยอีกแล้ว
ที่นี่ก็ปิดเฮ้ย
เฮ้ย
แย่แล้ว
ตายแล้วเราจะหลบฉันไหนล่ะลงฉันก็ยังไม่ได้เอามา
ไปที่อื่นไปที่อื่นไปตรงอื่นอุ้ยหิมะหยุดแล้วแต่ฉันรู้สึกหิวมากเลยตอนนี้เป็นผู้ประสบภัย
อืม โอ้ยแต่ฉัน โอ้ยแต่พวกเราจะต้องไปร้านแฮมเบอร์เกอร์ให้ได้อ่ะ
ตอนนี้เราเป็นผู้ประสบภัย
ฉันหิวมากเลยอ่ะฉันหิวจน
จะทำยังไงล่ะ
เฮ้ยนั่นไงรถเรา
อุ้ยอ๋อนี่ที่ทำงานเราในที่สุดเราก็เดินมาจนถึงที่ทำงานเรานะเมื่อกี้เครื่องมันมีปัญหาไปไม่ถึงอินเดียเลย
ไปทำใหม่ เออนะพวกเราต้องไปขี่ใหม่อันนี้เป็นของจริงแล้วอินเดีย เธอ
ไม่ตอนนี้เครื่องมีปัญหาอยู่นะจะไปขี่ไหนไม่รู้
ไม่ฉันมีอันนึงที่มันน่าน่าสนใจมาก
กระเป๋าอันนี้กระเป๋าเราหรือเปล่า
ไม่ใช่กระเป๋าเหรอเออโอเค
ไม่เรากระเป๋าแล้วกลับเรากลับบ้านกันดีกว่าโอเคไหม
เหรอ
นี่ไงกระเป๋าฉันก็เที่ยวบินเรามีปัญหาแล้วไม่สามารถไปอินเดียได้อะ
ไม่แต่ฉันมีอีกเครื่องนะ ฉันมีอีกเครื่อง
เรามีเครื่องบินส่วนตัวไหม
มีสิ
งั้นเราไปกันลากกระเป๋าไปด้วยคือนะ มีเครื่องบินส่วนตัวด้วยนะ โอ้โห ไม่มีผู้โดยสารแถมเครื่องบินยังตกอีกนะทุกคน
ใช่ตอนนั้น
แย่มากเลยวันนี้
นะเธออุ้มเดี๋ยวฉันอุ้มเธอเอง
โอเค เฮ้ย เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนอะ
มันคือสำรองอ่ะมันจะเป็นที่ที่สำรองเพราะฉะนั้นพวกเราจะพักอันนี้แป๊บเดียวแล้วพวกเราค่อยไปไปขี่ ไปรับ ไปทำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> กลับ เพราะว่าฉันน่ะจะทำ ฉันก็แค่มาปะ
เธอมาทำอะไรเธอมาเช็คระบบเหรอ
ใช่มาเช็คระบบว่ามันเป็น
แล้วเราจะนั่งอันไหนกลับอ่ะ
ว้ายก็ ดูก็รอดูสิ
ทิ้งทิ้งไม่ได้เลยเนี่ยกระเป๋าอ่ะมีน้ำหอม Dior อยู่
ตรงนี้
เฮ้ย
แล้วก็ใช้กับตรงนี้
เฮ้ย
แล้วก็ teleport ของเออ
เฮ้ย เจ็ตเฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ยเครื่องบินเจ็ต
ใช่
เฮ้ย โอ้ เธอเอามาจากไหนอ่ะโคตรเจ๋งอ่ะโอ้ รวยอ่ะแอร์โฮสเตสระดับ วี ไอ พี กลับบ้านดีๆกลับบ้านด้วยรถไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ วี ไอ พี จัด โอ้โห โอ้โห
อะไร
อ๋อ
<laughs>
เอาดีๆนะเมื่อกี้ตกไปแล้วรอบนึงนะคราวนี้ไม่มีล่มแล้วนะ
ไม่แต่ตอนนั้นมันแบบพวกเรามันเหมือนแบบเครื่องมันเสีย
เครื่องบิน เอออันนี้เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนะทุกคน
มันเสีย ใช่ค่ะ อันนี้แพงมากค่ะ ห้าล้านบาทค่ะ
นี่แพงแล้วเหรอ <laughs> แพงห้าล้านบาทดูสิตอนนี้หิมะตกมิน่าเหรอเครื่องบินเที่ยวบินไปอินเดียของเรามันถึงได้
อ้า
ไปไม่ได้
สันสันสัน
เธอระวังสถานการณ์อากาศวันนี้บินไม่ได้แล้วเราต้องกลับบ้าน
ใช่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย จะตก
เธอดีๆหาที่จอดเร็วๆจะซื้อมีเครื่องบินเจ็ตทั้งทีต้องได้จอดดีๆหน่อยนะอย่าไปทับบ้านเขานะ
โอเค เดี๋ยวฉันจะจอดดีๆ นี่ไงฉันจอ เดี๋ยวฉันต้องลงก่อน ลงแบบ slow motion เหมือนเดิมจ้ะ
เออ เออลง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  ลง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 อะจืดอะจืดโอ้ยถึงเมื่อไหร่ปลุกด้วยนะ
<laughs>
โอ้โหลงช้ามากอ่ะ เอาไว้
ช้าสุด อ่ะมันช้าเกิน
โอ้ยเอาเจ็ตส่วนตัว
มาสิ
อ้า กลับมาบ้านแล้ว
เดี๋ยวฉันเปิดเพลงที่บ้าน
โอเค กลับมาพักผ่อนเถอะบินไม่ได้แล้ว โอ้โหบ้านแบบเนี่ยคนรวยที่แท้ทรู เงินเดือนสูงอะเนาะ
มันเดินฉันเหรอ
โอ้ยฉันขอนั่งพักหน่อยแล้วกัน
โอเค เธอจะเอาสระน้ำไหมอ่ะ
เนาะ
มีนะให้อาบเย็นๆ
โอ้โห
นั้นพวกเราลางานหนึ่งวันก็เลยกัน
มันคง
เหมือนมันเป็นน้ำแข็งหมดเลยอ่ะ
ไหน
อู้สามารถแก้ผ้า
ว้ายหลอก
ไม่สมมุติอะสมมุติสมมุติ
<laughs> อ๋อ พักผ่อนตรงนี้
แบบ
เดี๋ยววันหลังเราค่อยไปบินใหม่นะเอา โอ้โหใส่ชุดนอนเรียบร้อย <laughs> โอเคโอเค โอ้โหเตรียมพร้อมพักผ่อนกว่าฉันอีกชุดนอนเธอทำไมมีรอยจุ๊บๆเต็มไปหมดเธอไปทำอะไรมา
โอ้ย มันเป็นจะตายฉันแบบฉันอะทาลิปไว้ใส่สองชุดตัวเองไม่ได้
อ๋อตกใจหมดทำไมชุดนอนมีรอยจุ๊บๆดูซิทุกคนตาแมงกุจิโอเค
ทำอะไรเลย ฉัน
สำหรับคลิปนี้นะคะแอร์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดจับไก่ด้วยนะคะ
วันนี้การเป็นแอร์โฮสเตสของเราไม่ได้ผู้โดยสาร <laughs> แต่พากันตกเครื่องบินเอง
ใช่ค่ะฟ้ารักพ่อแน่นะ
ฟ้ารักพ่อค่ะ บ๊ายบายเฮา
บ๊ายบายนะคะ